สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำว่าพูดไม่ออกนะคะ พูดไม่ออกนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่ายังไงนะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูว่าพูดไม่ออกนี่คืออะไร ไม่ใช่ว่าเราไม่สบายเราพูดไม่ออกนะคะ แต่ว่าพูดไม่ออกในที่นี้ก็คือ อาการที่ใจรู้สึกแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ ก็คือเราจะอึ้งหรือว่าดีใจหรือว่าประหลาดใจหรือว่าตกใจจนพูดไม่ออกนั่นเอง ภาษาเกาหลีนะคะ มีคำว่าอะไรนะคะ ไปดูกัน คำแรกเลยนะคะ ก็คือคำนี้เลย 말문이 막히다 말문이 막히다 อันนี้นะคะก็คือเป็นรากศัพท์เลย เวลาที่เราพูดนะคะ เราต้องไปพูดกับไวยากรณ์ที่เราจะพูดแต่ละประโยค เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องจำรากศัพท์นะคะ ไม่ใช่ว่าจำที่ผันแล้วหรือว่าไปบวกไวยากรณ์อื่นๆนะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือต้องจำรากศัพท์เพื่อที่เราจะไปพูดกับไวยากรณ์ตัวไหน แล้วก็ประโยคจะพูดว่าอะไรนั่นเอง เราจะได้ทำได้ถูกหรือว่าผันได้ถูกนั่นเอง คำว่า말문이 막히다นะคะ ก็คือมาจากคำว่า 말문 ไมมุลนะคะ ไมมุลตัวนี้คือแปลว่าปาก ก็คือปากที่เปิดขึ้นเพื่อที่จะพูด แล้วก็แปลว่าเริ่มพูด เริ่มคุย หรือว่าเริ่มเรื่อง แล้วก็ชี้อีนะคะ เพราะว่าเราใช้คำว่ามักคีดะ มักคีดะนะคะ มีหลากหลายความหมายก็คือถูกกั้น ถูกปิด ถูกขวาง ถูกสกัด หรือว่าคิดไม่ออก จนตรอก หรือว่าพูดไม่ออกนั่นเอง หรือจะแปลว่าหยุดชะงักไม่ต่อเนื่อง หรือว่าถูกอุดถูกปิดก็ได้นะคะ เวลาที่เราพูดนะคะ มักคีดะ ตัวนี้เราก็อาจจะผันเป็นรูปอดีต เพราะว่ามีการถูกปิด ถูกหยุดชะงักไปแล้วนั่นเอง หรือนะคะ เราจะนำไปใช้พูดกับไวยากรณ์ตัวอื่นก็ได้ ขึ้นอยู่กับรูปประโยคที่เราพูดนั่นเอง อันนี้คือเป็นรากศัพท์นะคะ เราต้องจำรากศัพท์ของมันนะคะ คำว่า 말문이 막히다นะคะ จะแปลว่าถ้าเราแปลตามตัวเลย จะแปลว่าปากถูกปิด หรือว่าการเริ่มพูดหยุดชะงัก แต่ว่านะคะ ภาษาไทยนะคะ ก็คือพูดไม่ออกนั่นเอง แต่ว่าภาษาเกาหลีเราจะพูดว่าปากถูกปิด หรือว่าการเริ่มหยุดชะงัก สังเกตว่าเราจะพูดตามตัวไม่ได้นะคะ ก็คือเราจะพูดแบบพูดไม่ออกเงี้ย ไปตามตัวเกาหลีก็ไม่ได้ เราต้องพูดว่าปากถูกปิด หรือว่าการเริ่มพูดนะคะ หยุดชะงักนั่นเอง หรือนะคะเราจะพูดประโยคที่สองก็คือ 말이 안 나오다 말이 안 나오다 ก็คือนะคะมาจากคำว่า말ก็คือถ้อยคำนะคะคำพูดวลีนะคะ แล้วก็ e ตัวนี้ก็คือนามีตัวสะกดเราจะชี้ e เพราะว่าเราใช้คำว่านาโอดะ นาโอดะนะคะมีความหมายว่าไหลไหลออกมานะคะแสดงออกมาเผยปรากฏ แล้วก็มีความหมายอื่นๆอีกเพียบนะคะอันนี้แค่ พอสังเขปนะคะ แล้วก็อันก็คือไม่นั่นเองนำมาใช้เป็นรูปปฏิเสธอยู่หน้าคำกริยา มาริอันนาโอดะนะคะถ้าเราแปลตามตัวเลยก็คือคำพูดไม่ออกมาคำพูดไม่ออกมา ก็คือพูดไม่ออกนั่นเอง นี่ก็คือพูดไม่ออกนะคะพวกเธอไม่ใช่ คำพูดไม่ออกมาอันนั้นก็คือเราต้องจำเพื่อที่จะไปพูดเป็นภาษาเกาหลีนั่นเอง เธอจะใช้คำว่ามาริอันนาโอดะก็ได้ เวลาพูดต้องไปผันนาโอดะนะคะจะเป็นรูปอดีตก็ได้นะวัซอยหรือนะคะจะไปบวกกับไวยากรณ์ตัวอื่นนะคะขึ้นอยู่กับรูปประโยคที่เราจะพูดนั่นเอง แต่ว่าเธอก็จำง่ายๆก็คือถ้าพูดไม่ออกนะคะจะมีอยู่2ประโยคนะคะก็คือ มาริอันนาโอดะก็คือคำพูดไม่ออกมากับ มาลมูนีมักคีดะก็คือปากถูกปิดหรือว่าการเริ่มพูดหยุดชะงักนั่นเอง ทีนี้นะคะมาดูประโยคตัวอย่างยาวๆดีกว่านะคะ อย่างเช่นนะคะประโยคนี้เลย 난 완전히 말문이 막혔어. 난 완전히 말문이 막혔어. สังเกตว่านันก็คือมาจากคำว่านาหนึ่นนะคะแล้วก็ย่อเป็นนันนั่นเองก็คือฉันนั่นเอง แล้วก็ 완전히นะคะคำนี้ใช้เยอะมากนะคะก็คืออย่างสมบูรณ์อย่างครบถ้วนอย่าง ไม่ขาดตกบกพร่องหรือว่าอย่างไม่มีที่ติหรือว่าจุดๆเลยนั่นแหละค่ะ หรือว่าจะแปลไปตามรูปประโยคนะคะอันนี้นะคะต้องดูรูปประโยค แล้วก็นะคะ หมายมูลก็คือคำที่เราเรียนเมื่อกี้ก็คือ ปากหรือว่าการเริ่มพูดเริ่มคุยนั่นเองแล้วก็ชี้อีเพราะเราใช้คำว่ามักฮยอซอก็คือมาจากคำว่ามักฮีดะที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะมักฮีดะก็คือถูกปิดถูกกั้น ถูกหยุดชะงักนั่นเอง แล้วก็ผ่านรูปอดีตจากมักคีดะเป็นมักคยอตแล้วก็ผันสระ เห็นไหมคะเวลาพูดเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราพูดไปแล้วหรือว่าไปบวกไวยากรณ์อื่นๆอันนี้นะคะเป็นรูปอดีตนั่นเอง จากมักคีดะนะคะก็จะกลายเป็นมักคยอตซอนั่นเอง 난 완전히 말문이 막혔어 ก็คือฉันพูดไม่ออกเลยนั่นเองอาจจะอึ้งหรือว่าตกใจนะคะก็เพิ่มไปข้างหน้านั่นเองแต่นี่คือเป็นตัวอย่างนะคะก็คือฉันพูดไม่ออกเลยนะคะก็แค่난 완전히 말문이 막혔어 นั่นเองแล้วก็มาดูประโยคต่อไปนะคะอย่างเช่นประโยคนี้นะคะ그녀는 너무 놀라서 말문이 막혔습니다. 그녀는 너무 놀라서 말문이 막혔습니다. 그녀ก็คือหล่อนเขาเธอ แล้วก็는ก็คือชี้ประธานเน้นที่กรรม 너무ก็คือมากมากหรือว่าเกินไปนะคะ แล้วก็놀라서ก็คือมาจาก놀라다ก็คือตกใจนะคะผวาประหลาดใจหรือว่าแปลกใจนั่นเองแล้วก็ผันสระนะคะแล้วตามด้วยซอคือเพราะว่าแล้วก็ดังนั้นหรือว่าก็เลยนั่นเองแล้วก็말문ก็คือคำที่เราเรียนนะคะปากหรือว่าเริ่มพูดเริ่มคุยนั่นเองแล้วก็ชี้อีนะคะเพราะเราใช้คำว่า막혔습니다ก็คือมาจากมักคีดะนะคะก็คือถูกปิดถูกกั้นนะคะแล้วก็ผ่านรูปอดีตแล้วก็습니다ก็คือค่ะครับรูปสุภาพทางการนั่นเอง그녀는 너무 놀라서 말문이 막혔습니다ก็คือหล่อนตกใจมากก็เลยพูดไม่ออกนั่นเองมาดูนะคะประโยคต่อไปหรือว่าเราจะพูดประโยคแบบนี้ก็ได้ค่ะ그녀는 말이 안 나올 정도로 놀았어요. 그녀는 말이 안 나올 정도로 놀았어요. 그녀ก็คือหล่อนเขาเธอนะคะ는ก็คือชี้ประธานเน้นที่กรรมมันก็คือคำพูดถ้อยคำวาจาอีก็คือชี้คำนามที่มีตัวสะกดนะคะเพราะว่าเราใช้คำว่านาโอลชองโดโรก็คือมาจากคำว่านาโอดะก็คือไหลออกมานะคะออกมาปรากฏหรือว่าเผยออกมานั่นเองอันก็คือไม่นั่นเองนะคะแล้วก็ไวยากรณ์ยอดฮิตเลยก็คือ หรือว่าลีอึนชองโดโรก็คือเป็นไวยากรณ์ระดับกลางนะคะที่ต้องใช้พูดในชีวิตประจำวันของเรา ไวยากรณ์ตัวนี้ก็คือนำมาใช้ในความหมายนะคะจนถึงจนกระทั่งแทบ หรือว่าแทบจะนั่นเอง ก็คือเป็นไวยากรณ์ระดับ4นะคะนำมาใช้แสดงระดับหรือว่าข้อจำกัดหรือขอบเขตความอดทนของการกระทำหรือพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง แล้วก็นะคะ ตามด้วยโนลาซอโยก็คือมาจากโนลาดะคือตกใจแปลกใจประหลาดใจสะดุ้งผวานะคะ แล้วก็ผ่านรูปอดีตนะคะเป็นโนลัดแล้วก็ผ่านรูปโย ก็คือขาครับแต่ว่านำมาใช้พูดในชีวิตประจำวันนะคะสุภาพน้อยกว่าซิมนิดานั่นเอง그녀는 말이 안 나올 정도로 놀랐어요 ก็คือหล่อนตกใจจนพูดไม่ออกนั่นเอง그녀는 말이 안 나올 정도로 놀랐어요 ก็คือหล่อนตกใจจนพูดไม่ออกนั่นเอง ถ้าจะพูดแบบนี้ก็ได้หรือจะพูด ใช้ไวยากรณ์ผันสระแล้วก็ตามด้วยซอก็ได้ก็คือจะพูดว่าเพราะว่าตกใจก็เลยพูดไม่ออก ก็คือ그녀는 너무 놀라서 말문이 막혔습니다 หรือว่า막혔어요 หรือเธอจะพูดว่า그녀는 말이 안 나올 정도로 놀랐어요 ก็ได้ก็คือใช้ไวยากรณ์ อือหรือว่ารีอือตามด้วยชองโดโรก็ได้คือจนถึงจนกระทั่งแทบก็ได้แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกวิธีนะคะต้องจำโครงสร้างนั่นเอง อันนี้ก็คือหล่อนตกใจจนพูดไม่ออก เพราะฉะนั้นเราก็เลือกว่าเราจะพูดแบบไหนนั่นเอง แล้วก็มาดูอีกประโยคนึงนะคะ ก็คือ 너무 기뻐 가지고 말문이 막혔어? 너무 기뻐 가지고 말문이 막혔어? 너무 ก็คือมากหรือว่าเกินไปนะคะ 기뻐 가지고 โอ้โหแกมมาตัวนี้ก็ระดับกลางนะคะมาจากคำว่า คีปอตัวนี้นะคะมาจากคำว่าคีปืดะคือดีใจ แต่ว่าไวยากรณ์นะคะที่เราจะเรียนก็คือผันสระแล้วตามด้วยกาจิโกก็คือเป็นไวยากรณ์ระดับกลางนะคะ ผันสระนะคะ แล้วก็ตามด้วยกาจิโกนะคะก็คือ จุดๆแล้วหรือว่าจุดๆเอามาหรือว่าแล้วก็เลยจุดๆก็คือนำมาใช้แสดงสภาพหรือว่าผลลัพธ์ของการกระทำแล้วก็นะคะแสดงไว้นั้นคงสภาพอยู่ หรือนะคะเราจะนำมาใช้ในความหมายเพราะว่าจึงก็ได้นะคะแสดงสภาพหรือการกระทำที่คำพูดข้างหน้าหรือว่าประโยคข้างหน้าแสดงไว้นั้น ซึ่งเป็นสาเหตุหรือว่าเหตุผลของประโยคข้างหลังนั่นเองแต่ว่าในที่นี้เราจะเอาความหมายคือเพราะว่าจึงนั่นเอง แล้วก็คำว่ามามุลนะคะมามุลก็คำที่เราเรียนก็คือปากหรือว่าเริ่มพูดนั่นเอง แล้วก็ชี้อีนะคะ เพราะอยู่หน้าคำว่ามักคยอซอก็คือมาจากมักคีดะก็คือถูกปิดถูกกั้นนะคะถูกขัดขวางนั่นเอง แล้วก็ผันรูปอดีตนะคะ แล้วก็ผันสระนั่นเอง ประโยคนี้นะคะ ถ้าเราแปลตามตัวก็คือ เพราะว่านะคะดีใจมาก การเริ่มพูดก็เลยหยุดชะงักไหม เพราะลงท้ายด้วยคำถาม หรือนะคะ เพราะว่าดีใจมาก ปากก็เลยถูกอุดถูกปิดไหมนั่นเอง แต่ว่าใครจะไปแปลแบบนั้นนะคะ เราก็ต้องแปลว่า ดีใจจนพูดไม่ออกเลยเหรอ นั่นเอง ดีใจจนพูดไม่ออกเลยเหรอ หรือเราจะแปลอีกแบบหนึ่งก็คือ เพราะว่าดีใจมากก็เลยพูดไม่ออกเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แปลได้สองแบบ เพราะว่าดีใจมากก็เลยพูดไม่ออกเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้ หรือจะแปลเป็นภาษาไทยบ้านๆก็คือดีใจจนพูดไม่ออกเลยเหรอ อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็คือนะคะคำว่าพูดไม่ออก เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเลือกใช้นะคะ ว่าเธอจะใช้มามุนีมัคคิดาหรือว่ามาริอันนาอูดานั่นเอง เลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะ ว่านำไปใช้ยังไงไปบวกกับแกมมาตัวไหนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพูดว่ายังไงนะคะ แต่ว่าคำที่เราจะพูดว่าอะไรเราก็ต้องจำไปด้วย แล้วก็ต้องไปจำนะคะไวยากรณ์ว่าเราจะพูดว่ายังไงอีกนะคะ คลิปนี้นะคะหวังว่านะคะจะจำได้นะคะ แล้วก็นำไปใช้พูดได้อย่างถูกต้องนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการเรียนไวยากรณ์นะคะ ก็สามารถลงเรียนนะคะได้ตามคลิปย้อนหลังได้นะคะ ก็คือที่ SolClub นั่นเอง ที่นั่นนะคะ รับสอนนะคะไวยากรณ์ทุกตัวนะคะ แล้วก็ทุกระดับนั่นเอง แล้วก็นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะมีอะไรมาเรียนกันบ้าง หรือว่าอยากรู้ประโยคไหนนะคะคำไหนก็ส่งข้อความมาได้ที่เว็บไซต์หรือว่าที่เพจหรือว่าที่ไลน์นะคะได้เลยนั่นเอง แล้วเราก็จะนำมาเรียนแบบนี้กันนะคะ แล้วก็นะคะถ้านะคะคลิปนี้นะคะมีประโยชน์หรือว่าน่าสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 이 영상이 재미있거나 유익하다면 공감 눌러주시기 바랍니다. 감사합니다. 안녕. เจอกันคลิปหน้าจ้า.